สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เอาพอได้ปิดไฟล่ะคือเปิดไฟดวงนี้ให้แน่ ฮะคุณแม่
ใครจะได้ปี บ่ได้เปิดจักเที่ย
คุณแม่น่ะปิดไฟ ครับบัวบาน กำลังซี่เข้านอน นะครับแล้วก็มีสมุนมา อีก 2-3 ตัว มาเฝ้าบัวบาน บัวบานกำลังซี่
กับ เขาบ่มีแนวกินเขาบ่กินหมา
มากินหญ้าก่อนนอนนะบัวบานพรุ่งนี้วันพระนะครับ รอดูว่าเราจะไปใส่บาตรไหมบางทีพระไม่ได้มาบิณฑบาต น่าจะ ไปไม่ไปยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะฮะ พรุ่งนี้เช้านะพรุ่งนี้เช้า
เพราะเพิ่นนอนอยู่เพิ่นบ่ได้เอาโทรศัพท์เพิ่นมา
บัวบานมาส่ง FC เข้านอนครับ
มาตัวนี้มีลูกเลย
ซื้อโอ่งใหม่ครับนี่ไงโอ่งใหม่ครับ โอ่งมังกรไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนนะ นอกจากไปซื้อตามหมู่บ้าน
กินหญ้าได้ก่อน มันบ่คน มันสิหน
เจ๊นะครับเจ๊เขาเวลาคนเข้าไปใกล้เขาจะนอนแบบ ตื่นมากเลย มาทัน stream ด้วยโอ้โห500คนนะวันนี้ แป๊บเดียวเอง ใครจะเป็นสามีเจ๊นะก็ลุ้นอยู่นะครับ หากันอยู่นะ ถ้าถามว่าใจผมอยากเลือกผมก็ต้องเลือกช้างงานะ แต่อยากให้แบบติดเลยอะเอาไปอยู่เขาสัก2 รอบเลยก็คือ8 เดือนอะไรอย่างเงี้ย จัดให้เลยจะได้มีลูกนะให้มันรู้ไป มีไม่มีให้มันรู้ไปนะครับ มา ผสมพันธุ์เล่นลงเล่นๆอะไรเงี้ยเสียเวลาเปล่าไปต้อง4 ปี 5 ปีแล้ว
มันหลายนอน ผู้เดียว
ถ้าว่างก็แวะมานะครับ
ต้องทุกคนเลยนะ
อยากเห็นนะออกมาอย่างเงี้ยมีงาอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ว่าช้างไม่ดีนะครับสีดอไม่ดีแต่ว่าเราเลือกได้ไงเราเป็นเจ้าของช้างเราสามารถเลือกได้
เรื่องนั้น
อย่าเพิ่งโทรมาหาผมนะครับตอนนี้
มีการ
โอเล่ก็อยู่นอกศูนย์นะครับ โอเล่อยู่นอกโครงการทีนี้ ช้างเขาให้ลา7 วันอย่างเงี้ยเราจะลาไปผสมพันธุ์แล้วไปอยู่นู่นไม่ได้ครับต้องกลับมา ครับมันก็เลยเป็นการไม่คล่องตัว
กินยา
ผมกะว่าจะเอาไปไว้เลยกับตัวผู้นะ ไปเลี้ยงให้มันแบบท้องเลยนะ ไม่ท้องให้มันลู่ไปนะครับ อ๋อบัวนี่อนาคตนี่ เขาต้องเป็นพ่อพันธุ์นะพูดจริง ผสมฟรีด้วยนะพูดไว้แล้ว กะว่าอยากเห็นลูกหลานเขา
คน
ครับเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
เจ็ดคนครับ
ไม่รู้โอดบอก
ลูกหลาน
เห็นผลผลิตไว้บัวบานผสมกับเชือกนั้นเชือกนี้ออกมาเป็นยังไงเนี่ย
อืม แต่งงานกันแล้ว
ครับมีครอบครัวกันหมดแล้วเสียคนหนึ่ง
นี่ผู้ชาย
ผู้ชายครับเสีย
อืม
มันตายตอนอายุ19
กินเหล้า
ที่เขาตี เที่ยวงานอยู่บ้านมันบ่เคยเที่ยวงานเลย
ตัวเมียก็ได้นะ
เรียนเก่ง
แต่ผมแค่ให้เขาเป็น
แต่หากว่า
ตัวผู้
ตอนม.4 มันไปเรียนม.4 อยู่ม.
จับได้บ่
ชื่นใจตอนแรกหวังนะอยากได้ตัวผู้มากเลยตอนนั้นอะ
ตายหลานเลย
เพราะว่าอยากได้อยากดู อยากมีพ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม
ตำรวจบ้านเฮา ตอนนั้นพ่อ
elephant ก็มีบัวบานเป็นตัวตั้งตัวอีก10 ปีนะครับ10 ปี12 ปีไปให้ได้อายุ13 14ถ้าเราเลี้ยงเขาโตไวเขาจะเป็นพ่อพันธุ์ไวแต่อาจจะดุก็ช่างนะครับให้ควานเขา
ผมก็เลย ท่านผม
ดูแลเอา ครับ
หาลูกเจ้าผมบ่
ให้เขากินดีอยู่ดี เป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับอาจจะมีลูกมีหลานแบบ
หาลูกผม
เอาให้ทันพ่อเบิร์ดเขาเลย
แต่พี่ชายผม
พ่อเบิร์ดเขา
บ่เคยได้ยิน
60-70 ตัวเราจัดให้แล้ว
หาคน แล้วบ่ได้หาลูกของมันแต่หามันก็เหมือนว่า หาคนติด คือจั่งแบบ มันจะมีหมู่บ้านสองหมู่บ้านครับแต่หมู่บ้านผมกับหมู่บ้านกัน
ไพฑูรย์ถามว่าหล่อไหมอันนี้ยัง
ผมอะ ฝั่งนี้กับหมู่คือกัน
ผมว่า
ผมบักหลาย
ไพฑูรย์โตไปก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
มันเลี้ยงบักเสือแต่บักหลาย
แต่มันต้องไปดูตอนที่เขา
มันรู้จักผมมันรู้จักบักเสือ
อายุสัก เยอะเขาน่าจะแบบ
แต่ผมกับบักเสือมันรู้จักกัน
ออกข้างนะ แต่ตอนที่เขาโตไปนี่ยังไม่เท่าไหร่นะ
มันยัง บ้านละหารกับบ้านมันพ่อกันบ่ถูกนะ บักหลายมันก็เลยเขามาหา มันบอกฟังบ้านละหารว่าเออมันบ่เป็นหยังดอกฝั่งนั้น หมู่กู
เป๊ปซี่เหรอครับ ผมก็ยังไม่คุยกับควานเขานะ
มันก็ย่าง
เห็นแต่ควานจะโป๊พูดอันนี้เราก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่นะ
ดีใจกัน
ต้องไปถามเอง ถ้าเขาไม่รับ
ตัวนี้บ่เป็นหยังเลย
ก็คง
ตัวบ่เป็นหยัง
มีอีกเชือกหนึ่งก็คือพายโดเรมอนนะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู
สูง
เชือกนี้ก็ต้องคุยกับคุณตาว่าเขาจะทับให้ไหม พายโดเรมอนนะครับ
170
อ้วนนะครับ พ่อไอ้ไพวันนะ
นอนแล้ว
ชื่อว่า
เขาเอาไม้
ชื่ออะไรไม่รู้แต่มันอ้วนนะครับ เขาเลยเรียกว่าโดเรมอน
อืม
พ่อไพวัน
ลักษณะว่ามันเป็นลมแต่มันลม
โอเล่ถ้าเขาอยู่ในโครงการเนี่ยโอเคมากนะ
เขาเอาปืนปากกายิง
จะเอาไปปล่อยไว้เลย แต่โอเล่อยู่นอกโครงการ
อืม
แล้วก็เป็นปืนปากกา
แล้วช้างเราเวลาไปอยู่นอกโครงการเราต้องลาไป
เราเลือดมันคั่งในสมองแล้ว
เดือนหนึ่ง7วันแล้วก็ต้องขนมาคืน
อืม
ขนไปขนมามันลำบาก
ก็เลยเบิ่งแผลมัน
เขาเสียหายหลายบ่
ตอนนั้นน่าจะประมาณ200,000
ติดคุก
ติดคุก2 ปี
ทำมืออะไรลูก
4 ปี
นี่ก็บัวบานนะครับ ดูพัฒนาการของเขานะ
เราเรียนแบบเอาทนายมาตั้ง
โตไปนะครับ เอาสูงๆเลย
ก็เลยชนะเขาเพราะมัน
สูงๆหนาๆอันนั้นโอ้โห ตบทีมีขาหลัง
ของมันเขาบ่ไหว
อ๋อตบสะกิด
เป็นแบบ
สะกิดเป็นติดเครื่องอะฮะ มีค้างไว้ด้วย
เหมือนว่ามันดีเกินมันก็ว่า มันไปเรียนมันเก่ง
มันดี
ชื่นใจมาวันที่ 15 นะครับ
แล้วมันขี่รถล้ม
ทำเรื่องไปแล้ว
ขี่รถล้ม <clears throat> มันขี่รถล้มตอนอยู่ม .4 เทอม 2มันขี่รถล้มมันได้แค่แบบสามคน
ไพโคกเหรอ ไพโค กก็สวยนะ สูงด้วย ไพโคกอะ
แล้วมันขี่รถล้ม
แต่ ผมไม่ค่อยสนิทกับเขานะครับ ในความรู้สึก ผมก็ยังไม่ได้ไปดู
คน คน
ต้องไปคุยรายละเอียดกัน
ราคาที่
นะครับ ผมอยากได้แบบว่า
กลาง ผู้เป็น
เอาไปอยู่เลยอย่างเงี้ย
นางสุดท้าย
แล้วไปเยี่ยมเอาเงี้ย
ส่วนคนว่า
เหมื อนของหนุ่มอะ ถ้าของหนุ่มได้อยู่ตลอดนะครับ
เนี่ย
ก็คงจะ
คนโตไง
นาเชษยังไม่เป็นอะไร ก็คงจะเอาทิ้ง เอาแม่เจ๊ไว้นู่นนะ
ค่า
ป่านนี้ท้องแล้ว
หลายค่าที บอลภาษารถเนี่ยเอารถเยอะจังเถอะ ตรงภาษารถ
พายยอดรักก็สวยนะครับ
เห็นมูที่
พายยอดรักสวย
ว่า
สวยอยู่นะครับ
การแบบว่าเที่ยง
สวยทุกเชือกนะครับ สวยทุกเชือกแต่
หน่อย
ในใจผมนะ
เที่ยงเป็นข้าวโพด
พูดจริงนะครับ มี
ประมาณ
โอเล่ครับ
ต้น
มีไพเบิร์ดนะครับ พ่อเก่าไอ้บัว
หญ้า
แล้วก็มี
แห้ง
เป๊ปซี่โดเรมอนนะครับ สีเชือกนี้
มันกลาย
ผมจะไปถ่ายให้ดูว่า
ผมมัน มันฆ่า
โดเรมอนเนี่ย
มันหนัก
เขา
ไปโรงพยาบาลแล้ว
เป็นยังไงนะ
โทรให้หมู่มา ขี่มอไซค์ไปเลย
ตัวนั้นก็เป็นเชือกหนึ่งที่อ้วนเหมือนกัน เห็นเขาว่าอ้วนกว่าเป๊ปซี่อีกนะ
มันสูง
ผมก็เคยถ่ายอยู่นะคลิป2คลิป
มันก็สูงใหญ่อะมันก็สูงใหญ่
พี่แซมนี่พี่เล็กเขาไม่ให้ผสมพันธุ์นะ ก็เลยไม่ได้คิดต่อยอดเท่าไหร่ โดเรมอน อ้วนแล้วก็ยาวกว่าเป๊ปซี่อีกนะเขาว่ากัน
เด็กหน่อย
พ่อไอ้ไพวันนะครับ
อ๋อ อืม
รุ่นเดียวกันเลยเรียนของ จะเรียนกับบักเขือตอนอยู่ม.4 ม.5 ม.6
พ่อบักดาวนี่ถ้าจัดเป็นช้างเหรอ
ตอนนั้นมันก็ไปอยู่พัทยาตอนนั้นมัน
ในความคิดผมนะ ก็เป็นช้างที่
เนาะแบบ
อยู่ในระดับ หุ่นที่ปกตินะครับ แต่พ่อดาวเนี่ยเขาได้เรื่อง หนา
แต่ว่าก็ขี่รถมาแล้ว
อ้วนเห็นไหม อ้วนตึ๊บเลยพ่อดาว หัวใหญ่งาใหญ่ครับ พันในดาวอะ
สมองมัน
ปุ๊กลุกอยู่
มันนอนโรงพยาบาล เป็นเดือนเกือบครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือน มันตายแล้วคือมัน
ออมสินก็เป็นช้างที่ยาว
ยาวไปบนแบบ
หน้าใหญ่ smooth นะครับ
นิ้วชี้มันก็งอกขึ้นมา
แต่เขาเล่นงานออมสิน
อืม
แต่มันก็อยู่ที่นิสัยช้างอะไม่เกี่ยวหรอก
นี่แหละ
แต่
ข้อหานี้ไปนอนโรงพยาบาล
FC ทุกคนดูก็น่าจะรู้นะว่า
หนามือโรงพยาบาลบอกว่า
ช้างเชือกไหนหล่อ หล่อทุกเชือก แต่เชือกไหนหล่อกว่านะ ทุกคนจะรู้เลยว่า เฮ้ย ดูไปแล้ว เชือกไหนสะดุดตา
มันตายเลย
ถูกไหม อย่างเช่นพ่อของไอ้บัวน่ะ
ดาวเสียแล้ว
เขาอาจจะไม่ได้หนานะ แต่ว่าเขาสูงใหญ่สง่า
ชื่อยังไง
คือดาว
อืม
นั่นกะเขาโทรมาทางบ้านกะ เตรียมเฮือนไว้หาสัปเหร่อหาหยังมาไว้อยู่บ้าน เตรียมเฮือนเรียบร้อย ประมาณเที่ยงคืนเตรียมเฮือนแล้ว เขาโทรมือประมาณเที่ยง
โอ้โห
คืน
เมนนี้ถูกใจมากเลยครับ คนเดิมที่ไม่มีใครรักควานเสือหล่อสุด
เขาฟื้นแล้ว เขาฟื้นแล้ว
จัดไปให้ครับ
นอนโรงพยาบาลครึ่งเดือน กลับมามันคนป่วยเหลือมัน
พายคำดีก็หล่อนะครับ คำดีก็ถือว่าหล่อ
หลังจากนั้นมันอ้วนอ้วนอ้วนไง
เอาใครดีอะ ยังคิดไม่ออกเลยครับ
พอพาไปอาบน้ำมนต์อยู่วัด
คิดลึกๆก่อน แล้วมีอีกเชือกหนึ่งที่
อย่าง
คือบางทีก็อยากได้ตัวที่ใกล้ๆตัว คืออีกเชือกที่อยู่ข้างๆสระ
หลวงพ่อ
ตรงข้ามของ เมษา
เราบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงข้ามของเมษา เชือกนั้นก็ดูดีนะครับ
พ่อผมก็ถามว่าเห็นหยัง
หน้าใหญ่
เห็นหยังหลวงพ่อ
ท้ายต่ำนะครับ
พ่อ เพิ่นก็เห็น
หน้าเชิดนะครับสูงสง่าดี
เพิ่นบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
อายุแค่ 16 ปีนะเอกสิทธิ์ก็สวยนะครับ
พ่อก็ บอกพี่ชายบอกว่า
เอกสิทธิ์ก็พันงาใหญ่ยาว
มันบวชแน่
ยาวนะครับ แต่ความสูงก็
มันบวชเหรอ
จัดอยู่ในระดับของ
บวชพระเลย
ธรรมดาครับ ความสูง ถ้าเป็นพลายป่องนี่จัดอยู่ในระดับ ในความคิดผมนะ อยู่ในระดับที่สูง
ต้องนั้น
นะครับ พายปองพายเบิร์ดอยู่ในระดับที่สูง พายเป๊ปซี่ก็สูงนะครับ พายโอเล่ก็สูง แต่ถ้าสูงสูงเลยก็คือพายโค้กพายดอลล่าร์พาย ฟุกเนี่ยนี่คือสูงสูงเลยฮะ
บ่ให้เรียนต่อ
แล้วก็ทองใบก็จัดอยู่ในสูง
เฮ็ดงานอยู่คนบุรี
ทองคำ ทองคำ ถ้าพูดเป็นภาษาหยาบๆก็
เก้า
ลำบะแข้งนะครับ ห้ำบะแข้งทองคำนะ
ผมก็กลับไปซอยแม่เฮ็ดนาอยู่บ้านไปซอยพ่อเฮ็ดนา
ทองใบก็
ก็มาซอยพ่อผม
ไม่ขึ้นแล้วล่ะครับ แก่แล้ว
ไปเฮ็ดนาเสร็จ มันก็ไปซอยลุงเลื่อยไม้ ไปซอยลุงเลื่อยไม้ แต่คืนนั้น
แล้วก็บางทีเราก็ต้องเลือกกับ
พ่อผมเฮ็ดไม้ขึ้นมานอนบนบ้านแล้ว
เรารู้สึกว่าเราสนิทกับเขาอะนะ
แต่จริงๆนะบ่เคยมาเพราะว่าผมจะนอนข้างมันจั่งซี้นะ
ลำพูนก็รอในอนาคตนะครับว่าจะเอามาไหมหรือว่าไม่เอามาไหมก็ต้องดูคุณตานะ
มันจะคอกไว้ให้แล้ว ก่อนมันสิตายมันเคยบอกอยู่ว่า มันเห็นผู้ชายร่างใหญ่
หนุ่มเสกน่าจะปิดอู่แล้วมั้งครับ ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่บ้านแม่ผมสิเวลาข้าวมันเหลือจั่งซี้แม่จะเอาตากแดดเฮ็ดแห้งไว้จั่งซี้นะครับ
แซมสันได้งายาวเรื่องงายาวนะ
แม่ก็เอาใส่กระด้งไปไว้ในบ้าน มันบอกว่ามีผู้ชายสามคน
เจรักใครเอาตัวนั้นแหละเจรัก
กำข้าวอยู่ปลายตีน
ไอ้หนุ่มนะครับ
อยู่ปลายตีนกำข้าวแล้วหว่านลงมา
พาเจไปเลือกเอง
มันบอกว่ามีคนสามคนร่างใหญ่ใหญ่
ในบางทีเรามีสิทธิ์เลือกอะไรไง
กำข้าวลงมา
เราก็อย่างนี้ดูช้างที่หล่อต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
มันบอกไปบ่มี
ไม่ใช่หล่อก็คือ
บอกไปบ่มี
ลักษณะที่ผมชอบก็คือ ตอนนี้ยังไม่รู้นะแต่เวลาช้างบัวบาน
บอกไปบ่มี บอกไปบ่มี
เขายืนอยู่ตรงที่ตรงนี้มันสูงกว่านะครับ เห็นไหมหน้ามันจะเชิดอย่างเงี้ย เหมือนช้างในตำราครับ
มันเคยเว้าเทื่อหนึ่งตอนนั้นผมก็อยู่
หน้ามันต้องเชิด ครับหลังต้อง
แต่ก็บ่มีผู้ใดเชื่อมันคิดว่าแบบหนูค่ะมันนอนข้างล่างนอนข้างล่างบ้าน
ต่ำมาอย่างเงี้ย ต้องดันดีครับ
คิดว่าเป็นหนูคาบข้าวมันก็แล่นมาแล้วมันก็มาชนตีมันก็ปล่อยลงซี้นะ
ถ้าเป็นสมัยโบราณก็ต้องแบบ สู้ศึกดี
เขาก็เห็น เขาเห็น
แต่ช้างศึกที่จริงผมว่างาไม่ยาวนะ
ผมตรวจลาย ที่มันเว้ามื้อนั้น
ถ้างายาวก็คงอย่าแพ้เขาอะ
น้องผมเด็กน้อยผมก็บ่ได้ใส่ใจหยังผมอยู่ประมาณ ม.1 ประมาณอยู่ประมาณ ม.1 ม.2 ครับช่วงนั้น ลายมือติดมา
เอาเดี๋ยวยังไงจะไปถ่ายโดเรมอนให้ดูนะว่าเขาเป็นยังไงครับ
ผมก็บ่ได้เบิ่งลายมือ
วันนี้ผมกับบัวบานก็ส่ง FC เข้านอนนะครับ
ก็บอกว่า มีคนสามคนตอนนั้นผมก็เด็กน้อยเนาะผมก็บ่ได้ใส่ใจหยังแต่ผมรู้อยู่ว่ามันน่ะเว้าบอกว่า
สวัสดีครับ Good night นะครับ